ลึกเลย เข้าไปอีก เข้าไปอีก เออ
อ่ะตั้งกล้องถ่ายรูปรถมันกินกาแฟกัน หลัง
บรรยากาศดีมากเลย
กาแฟหลังรถนะเนี่ย
ขนมปัง อันนี้ก็ทำเอง กาแฟยามเช้า
ใส่
เออ มันไม่ฟูจริง
เหมือนไอเนี่ย ขนมขนมปังฝรั่งเศสอะ อะไรนะ ไอที่ แข็งๆอะ
อืม
เขาเรียกอะไรวะ
ขนมปังฝรั่งเศสด้วย
ใช่เหมือนขนมปังฝรั่งเศส
ปลาหัวหมาแล้วแต่ <laughs> ปลาหัวหมาแตก <laughs> ไม่ผ่าน
มากะลองมากะลอง เขาเรียกมากะลองเอา
ดีมากค่ะ สดชื่นมากเลย
อ้าว
แล้วมีคนมานอนตรงนี้ได้เหรอ เอแคร์ร่วงหมดเลยเมื่อกี้
หมวก
เหนียว <laughs> สวัสดีค่ะ โอ้โห
สวัสดีครับหมวก
พี่หนวดไปนอนไหนมา
หมวกนี้ชาวเขาของแท้เลยนะหมวกนี้
นอนนู่น
ที่ไหน
จุดตรงนี้เขาค้อนู่นฝั่งนู้น
เอาเหรอ
เหรอ
พี่พาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่
ไอรินล่ะ
ไปต่อเขาพระตำหนัก เขาค้อ ตอนนี้ร่วมทริปกับพี่หนวดแล้ว พี่หนวดพาเที่ยวพากิน เดี๋ยวจะดูว่าพี่หนวดจะพาไปไหนบ้ นะคะวันนี้ ไหนพี่หนวดพาไปชมวิว กองทัพบกมาเองเลยเหรอ อ๋อเขาให้กางเต็นท์ได้ใช่ไหม เมื่อคืนได้ขึ้นมาไหม
ไม่ขึ้นนะมาถึงก็จอดตรงนู้นเลย ประมาณบ่ายสามโมงไง
นี่ลูกสน ลูกใหญ่ อันนี้สนต่าง
มีคนติดตาม เจออะไร <laughs> มีคนติดตามด้วย <laughs> พระตำหนักอากาศดีมากนะคะ แต่ก็วันนี้ ไม่ได้หนาวมาก อากาศเย็นๆ มีสวนสนสวย โซนนี้จะมีไร่สตรอเบอรี่นะคะ เยอะมาก ให้สามารถเก็บได้เลย
ลิ้นกบ
ไหนทำยังไงเล่น
พอมันเป็นเขาแบบนี้แบบนี้เราโยนเนี้ย
โอ้ย ตกใจหมดเลยเมื่อกี้ มีพาดีเธอมาเที่ยวกองทัพ
ปืนใหญ่ มันตอนนั้นลัทธิของคอมมิวนิสต์มัน ก็โดนเนี่ยนะเขาเอาซุงอะไรใส่เห็นไหม เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ย เห็นไหม เนี่ยเขาจะเอาซุงใส่เลยเนี่ย ที่เขาใส่อย่างเงี้ยเพราะว่าถ้าไม่งั้นเขาสร้างทางไม่สำเร็จ
อืม
อ่าก็เลยให้ทหารช่างขึ้นมา ทำทางขึ้นมา
เนี่ย เป็นกบ
แล้วมันลง
นี่รถ slow life ใช่ไหม
แป๊บเดียว ต่อไปหมูครับหมูป่า บึก
เอาเหล้าใส่หน่อยพี่ ไม่มีเหล้า
ไม่มีเหล้ามีแต่เบียร์ ก็อย่างเยอะเค็ม
น้ำมันหอยไหม
น้ำมันหอยไหม ใส่ไปหน่อย
พอบ้าง
อ๋อ
น้ำตาลมีนะ
น้ำตาลไม่ใส่ ความมุก จบ อืม
ก็นัวนั่นด้วยเรา
อืม
เยอะไหม
อืมใส่โอ้ย
เนี่ยแซ่บแซ่บตรงนี้แหละ
ใส่น้อยแซ่บน้อยใส่เยอะแซ่บเยอะ
อุ้ยหนาวหนาวหนาว ลมแรงมากเลย มันเผามันเผา ลมลมแรงมากวันนี้ นี่นอนที่เขาค้อ มีมันร้อนๆเลย ดูควันดูควัน
ไอรินไปนอนแล้วเหรอ นอนเต็นท์
อากาศหนาวๆกินมันเผาอร่อยมากเลย
เพื่อไปซอ
หนาวแล้ววันนี้ลมแรงด้วย ที่เขาค้อ ลมแรงมาก สิบเจ็ดองศาใช่ไหม โอเคแต่เข้ามาในรถแล้วอุ่น ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่โอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมที่นอนกันดีกว่า เตรียมที่นอนนะคะ ในนี้อุ่น ค่อนข้างจะอุ่นเลย นอนสบายๆ โอเค พร้อมนอน จะนอนหรือยัง
นอนแล้ว
ไป เตรียมตัวนอนดีกว่า ขออนุญาตไปนอนนะคะ วันนี้
เดี๋ยวเราปิดไฟ
นอนหลับฝันดีกันทุกคน <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบาย เจอกันพรุ่งนี้เช้าค่ะ
ปิดไฟนอนแล้วนะครับ
คนสวยครับ
ไหนดูดิมีอะไรมั่ง
พี่ต้องซื้อคนนี้
ไหนมีอะไรมั่ง
พี่ซื้อคนนี้สองอันก็ได้
ไหนสองอันได้เหรอ
ได้ครับ
คนสวยครับ ซื้อให้ผมช่วยผมซื้อหน่อยครับ
แล้ว ขายได้วันละกี่พันเนี่ย
ไม่ได้พันนะครับ
เหรอ
ไม่หมื่น
ไม่ได้เงินครับ
ชาเขียว ชาเขียว มื้อเช้า ชาเขียวร้อนๆ โอ้ย ช่วยแก้หนาวได้นะคะ กลับแล้วค่ะ วันนี้ก็มานอนเพชรบูรณ์ เช้านี้ก็เลยเดินทางไป เขาผาซ่อนแก้วก่อน ไม่ใช่เขาผาซ่อนแก้ว
วัดผาซ่อน
วัดผาซ่อนแก้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูก่อนเมื่อวานเข้าไปแล้วนะคะ แต่คนเยอะมากเลย รถติดจนเข้าไม่ถึงเลย ก็เลยกลับมานอนที่เขาค้อก่อนค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะลองไปอีกทีนึง
ก็เลย วันนี้ ไปแต่เช้าหน่อยเผื่อรถไม่มี ก็จะได้ขึ้นไป ถ้ารถติดก็คงไม่ได้ขึ้น
อืม
เหมือนเดิม
ถ้าไม่ได้ขึ้นคงต้องมาซ้ำ เพราะว่าเหมือนมาไม่ถึงค่ะ โอเคค่ะ ถ้างั้นถ้าเกิด ว่าเราไปถึงที่วัดผาซ่อนแก้วนะคะ ยังไงเราจะถ่ายคลิปมาให้ดูนะคะ แต่ถ้าไม่ถึงก็คงต้องเดินทางกลับตอนนี้เลยนะคะ โอเค